ทำท่าตัดเลย หนึ่งสองไป
อืม
นะครับตอนนี้ผมก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดู นี่ครับผมก็เอาออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ตัดได้นะตัดได้นะ ตัดได้
อืมอืม
ฮะ
เออนะ
ตัดพลาสติก
โอ้ย
ขอโทษ มันคืออะไรครับทุกคน นี่นะครับคือสิ่งที่แม่ผมซื้อมาให้โอ้โห
ยังไม่ต้องแกะ
อันนี้ผมจะยังไม่แกะนะครับ
ให้ดูก่อน ให้ดูก่อนยังไม่เห็นเลย
อันนี้ นี่นะครับ นี่
อืม
แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกะอันต่อไปกันอันนี้ผมยังไม่แกะนะผมจะเอาไว้แกะเป็นอันสุดท้าย ซึ่งผมก็จะแกะอันนี้ก่อน นี่นะทุกคน ดูสิแกะอันนี้
ไม่ได้
มันขาดแล้ว
อืม
เรามาเปิดกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรูปร่างกล่องนะครับ รูปร่างกล่อง แล้วก็อันนี้คือกล่องที่ผมได้ มันจะปุ๋ย
อื้อหือ อื้อหือ เละมากมาดี
นี่กล่อง ว้าวอันนี้คืออันที่แม่ผมซื้อมาให้ผม
ๆต้มไข่
จะอุ้ย ไม่ทันขัด นี่ครับเป็นที่ต้มไข่นะครับ ก็จะมี ฉาบตัวกล่องอันนี้ก็คือจะมีสายไฟให้ถอดนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับจะมีใส่ไข่อันนี้ผมไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร ใช่เอาอันนี้ออกก่อน
เอารวมๆกันไหมสามสี่หก อืม
มาครับต่อไปเป็น
กินนี้ก่อน
ขอดื่มน้ำก่อนดีกว่า
วางหก ไหน เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
เป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ นี่ครับต่อไปก็เป็นรูปกล่องแบบรูปหัวใจนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย อันนี้ฉีกเลยไหม
อืม
ไม่ได้โอเค